วันนี้เราจะมาบอกนะครับว่าเมื่อคืนนี้เราพักอยู่ที่ไหนกับบรรยากาศดีๆสายฝนกำลังลงเลยพ่อใหญ่พลครับเมื่อคืนเราพักที่ไหนครับ
บุญชนะรีสอร์ท
อยู่ที่ไหนครับ
ห่างจากบางนามา12 กิโลเมตร12 นาทีมาถึงเลย
ครับเป็นไงนอนหลับฝันดีไหมครับก่อนบ้านธาตุ
อังอีอีครับ
ฮะ
อังอีอี
ฮะยังเกาะ
อังอี
ฝันดีดี
อ๋อฝันดีฝันดี
ไม่ได้ฝันเห็นอะไรนะ
อันนี้เขาพูดไม่ชัดนะไม่ได้ล้อเลียนนะเขาพูดคนพูดไม่ชัด
<laughs> เออ ก็ต้องมากันได้นะครับราคาไม่แพงนะไม่ไกลนะจากถนนใหญ่ออกมาไม่ไกลนะ
จากสุวรรณภูมินะครับจากสนามบินสุวรรณภูมิใช้เวลาเดินทาง15 นาทีถึงนะครับ
ครับผม
แล้วก็ห่างจากถนนบางนาตราดนี่22 กิโลเท่านั้นเองวิ่งตรงเข้ามาใกล้ๆ12
12 กิโล
กิโลฮะ
อย่ามองว่าทาง
เป็น 12หรือไม่ใช่22
อย่ามองว่าทางเข้าลำบาก เข้ามาแล้วท่านจะเห็นในอาณาจักรพื้นที่ตรงนี้ว่าบรรยากาศแบบบ้านๆมีทั้งท้องนามีทั้งบ่อตกปลามี fishing park แล้วแต่ท่านจะพิจารณาแต่ว่าเอาอากาศโอโซนแบบบ้านๆ
นี่เห็นไหมลมเสียงล
ลง
ที่จอดรถเป็นไงพี่
มพัดโชย
ที่จอดรถกว้างขวาง
กว้างขวางจอดได้ทั้ง22
สนอกว่า
ล้อ
จอดได้เมื่อเจ้าที่มีรถจักรลอยจักขั้นกันแล้วมาจอดมีที่จอดรถเยอะมาก
รถใหญ่จอดได้
อ้วงอวงเหรอ
กว้างขวาง
กว้างขวางกว้างขวาง
อ้วงอวงอิง
ครับ
ใหญ่ด้วย
ครับอาหารการกินที่นี่ก็มี
เอ้ยเอ้ยแอบแอบ
อร่อยไหม <laughs> อร่อยอร่อย
แซ่บแซ่บอาหารอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
แล้วจะมาพักอีกไหมครับ
ก็มาเรื่อยๆครับเวลามาแวะหาคุณบุญชนะก็ต้องแวะมาหรือไม่มาหาบุญชนะก็แวะไปพักที่รีสอร์ทเพราะว่าอะไรว่าผมต้องการโอโซนเอาอากาศ เหมือนกับอยู่ทุ่งนาแต่ไม่ใช่ทุ่งนา
แก่แล้วเราแก่แล้วเราต้องการอากาศแบบบริสุทธิ์ใช่ไหม
เสียงหรือยัง
อ๋อ
<laughs>
โอ้ฝนแรงฝนแรงฝน
ฝนอย่างนี้ไม่เป็นไร อยู่ในบรรยากาศในห้องนี้เย็นสบาย ถ้าเกิดร้อนจัดๆแล้วก็เปิดแอร์
ราคาไม่แพงครับในราคาห้องละเท่าไหร่นะ ราคาห้องละ600 บาท600 บาทครับกันเองครับอยู่นี่ก็กับข้าวกับปลาที่นี่ก็มีขายอาหารป่า
อาหารป่ามีทุกอย่างนะครับ
ฤาษีมีบ่
ไม่มีครับอันนั้นของเป็นตัวตน
อ๋อเหรอ
อาหารป่าพวกเราก็จะมีแกงเห็ดนะฮะแกงหน่อไม้
ไม่ใช่อาหาร
<laughs> ไม่มีเลยอาหารป่ามีอาหารป่ามี
แบบกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลมีครบหมดเลย
เอาบรรยากาศ ครับ
โทรบอกล่วงหน้าเลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ จองล่วงหน้าเบอร์โทรศัพท์ อะไร
เดี๋ยว099จำไม่ได้แล้วให้ค้นหาเลยบุญชนะรีสอร์ท
โอเค
ให้ค้นหาในบุญชนะรีสอร์ทนะครับก็เห็น
ครับผมบางปะกงมีที่เดียว
อาจจะทางเข้ามาอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ว่าเข้ามาข้างในแล้วโอ้อลังการ
ต้องมาให้ถึง
ต้องมาให้ถึงแล้วคุณจะเห็นว่าคุณภาพที่นี่ไม่ธรรมดา นะครับ
คุณครับ
ครับผมครับ